ไม่ว่าจะดูหนังหรือฟังเพลงก็จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ถ้าคุณลูกค้ามีชุดเครื่องเสียง Home Theater จากบริษัทเอกซาวด์มาในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับชุดนี้นะคะเป็นเบส Bandpass สิบสอง นิ้วค่ะ ตัวนี้เป็นดอกโครงปั๊ม และมาพร้อมกับเสียงกลางกลางเป็นกลางคอลัมน์สี่นิ้วทั้งสองใบนะคะ ตัวนี้เป็นดอกลำโพง สี่ นิ้ว สอง ดอกค่ะ ตัวนี้วัสดุทั้งหมดนี้ก็จะเป็นไม้อัดแท้ค่ะ ตัวนี้สามารถทนแดดทนฝนไปเลยค่ะ เรามาดูส่วนของ Power Mix กันดีกว่าค่ะ ตัวนี้ Power Mix ก็จะเป็น Power Mix Pro Plus ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมช่องเสียบไมค์ทั้ง สี่ ช่อง ทั้ง สี่ ช่องนี้ก็สามารถปรับเบสกลางแหลมได้อย่างตามใจชอบค่ะ และมาพร้อมกับ อี คิว ทั้งสองด้านค่ะ ตัวนี้สามารถปรับกลางเบสได้อย่างตามใจชอบค่ะ และก็ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ด้วยพร้อมกับฟังก์ชันบลูทูธสามารถเปิดเพลงในบ้านหรือนอกบ้านได้เลยค่ะสำหรับความพิเศษของ Power Mix ตัวนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเอฟเฟกต์สิบหก เสียงค่ะ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบร้องเพลงค่ะ ตัวนี้จะช่วยการร้องเพลงได้ดีขึ้นค่ะ เรามาฟังเสียงกันเลยสำหรับชุดเครื่องเสียงชุดนี้ว่าจะกระหึ่มขนาดไหนนะคะ
ลืมลงนะพี่ คนที่เฝ้าคอยห่วงแหลำบากสุดแสนห่วงแฟนแสนจะทรมาน ลมเดียวทั้งเห็นเห็นแต่หน้า มองเข้าในนา นักสอบเหมือนสายลม นักสอบเหมือนสายลม จังเลยมาลงห่วงเอาความต้องมาละแค่แต่มีเหตุใจแต่แค่ สวยได้บ้านมันเก่าไม่ลงหัวเมาอยู่ใส่ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ก่อนเสียทีคนรักที่จริงใจ เริ่มวันใหม่ จะได้ร่วมแรงแข่งขันย้อน
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับชุดเครื่องเสียงชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบดูหนังฟังเพลงในบ้านหรือนอกบ้านก็เหมาะมากค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะคะสำหรับชุดนี้นะคะมาในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Fanpage บริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด หรืออีกหนึ่งช่องทางการสั่งซื้อ Shopee และ Lazada สำหรับวันนี้น้องชบาแก้วและชุดเครื่องเสียงชุดนี้ขอกล่าวคำว่า thank you.